เมื่อเพื่อนกูหลับในห้องเรียน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
หลับตาสิที่รัก ขอเธอนอนหลับฝัน
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตายดิ
เป็นบุรพารัชเมกพระพุทธพุทธังบุรพารัชเมกพระทัพเมกบุรพารัชเมกพระทัพเมกบุรพารัชเมก
ถ้าเธอใช่ยังไงก็โยกโยกโยก